สวัสดีครับ เจอกับเก๋อีกแล้วนะครับผมกับช่องเก๋ขายฟอร์ด วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว XLS นะครับผมนี่เป็นไงครับ XLS ตัวนี้นะครับ เราแต่งแบบยกสูงยก 2 นิ้วใส่ปีกนกด้วย แล้วใส่ล้อแม็กเป็นขอบ 20 แต่งเป็นชุดแรปเตอร์มีอะไรบ้างนะครับผมในเจ้าตัว XLS เนี่ยครับ ผมขอโปรโมชั่นให้ลูกค้าก่อนเลยแบบโปรโมชั่นแบบจุกๆนะครับ ราคา XLS เนี่ยครับตอนนี้เราขายกันอยู่แค่ 799,000 บาทนะครับ ก็คือเอาส่วนลดไปหักในราคาตัวรถเลยนะครับ แล้วเราก็จะให้ชุดแต่งฟรีแบบนี้เลยมีชุดแต่งฟรีแบบนี้เนี่ยครับ ได้อะไรบ้างมาดูกันนะครับผมเจ้าตัว XLS ตัวนี้จะเป็นตัวสีเทานะครับผมเครื่องก็ เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ 170 แรงม้านะครับผมแรงบิดก็อยู่ที่ 405 นิวตันนะครับผม แต่งแรปเตอร์นี่แต่งแรปเตอร์รถยอดนิยมอีกเช่นกันนะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้เลยนี่ครับกระจังหน้า FORD นะครับผมแล้วก็มีไฟมาให้ 3 ดวง เขาเรียกว่าไฟส่องสว่างเป็นไฟหรี่เล็กๆนะครับมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับผม นี่ครับอีกอันนึงก็คือพอดูด้านล่างแล้วมันก็จะดูใหญ่ขึ้นดูสวยขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัว กันชนด้านหน้าของเจ้าตัวแรปเตอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นงานขึ้นรูปนะครับ มันจะไม่ใช่งานของแท้อย่างแรปเตอร์เพราะถ้าเป็นของแท้แรปเตอร์เนี่ยครับของพี่เขามันจะใหญ่กว่าไซส์รถกระบะเรนเจอร์ทั่วไปนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มาดูกันดีกว่าว่าล้อมันเป็นแบบไหนใส่ปีกนกแล้วมันจะยกขึ้นมายังไงดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 นะครับลบ 18 นะครับผมเนี่ยออฟเซ็ตลบ 18 นะครับ ก็จะดูสวย ดูสวยนะครับ พอใส่แบบนี้ดูสวยเพราะมันเป็นแม็กขอบ 20 หน้ายางเขาเนี่ยอยู่ที่ 275 นะครับผม ตรงแก้มยางเนี่ยก็อยู่ที่ 55 นะครับ ขอบก็ 20 นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นปั๊มเบรกเดิมไม่เปลี่ยนปั๊มเบรกนะครับผม แต่เพิ่มเติมมานี่เลยเป็น ปีกนกออปชั่น ใส่ปีกนกปรับองศานะครับ เพราะว่า ตัวนี้เขายกขึ้นมา 2 นิ้วเนาะมันก็เลยต้องใส่ปีกนก ถ้าไม่ใส่ปีกนกเนี่ยครับ มันจะกินหน้ายางด้านในนะครับผมเวลาวิ่งประมาณสัก 5 เดือน 6 เดือนหน้ายางด้านในก็จะหายไปแล้ว แต่พอเราใส่ปีกนกเนี่ยครับหน้ายางมันจะเรียบเท่ากันนะครับผม ง่ายๆเลย ยก 2 นิ้วต้องใส่ปีกนกเอาง่ายๆเลยครับ ตัวนี้นะครับภายในของเขาก็ดูหรูหราเหมือนกันนะ XLS เนี่ยครับดูหรูหรานะครับ แต่จะเป็นตัว เบาะเนี่ยครับจะเป็นเบาะปรับด้วยมือนะครับผมเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผมเกียร์ก็มาเป็นเกียร์6 สปีดนะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอซิงค์ขนาดใหญ่อย่างนี้เลยครับผม ตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยครับก็จะโชว์รูปรถให้เราเห็นแบบนี้นะครับผมเวลาการขับขี่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับมีโหมดมาให้ 4 โหมดนะครับผมสุดยอดจริงๆรุ่นนี้ สวยงามมากครับภายในดูฮารุฮาราดี มีอีกอันนึงที่ลูกค้าขอเปลี่ยนก็คือเป็นไฟท้าย ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full LED นะครับ จะเป็นไฟท้าย Full LED เหมือนตัวเจ้าตัว Raptor นะครับผมมันจะมาแบบนี้เลย มีไฟด้านข้างมาให้พร้อมนะครับ แต่เจ้าตัว Blind Spot นี้จะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในรุ่น4x4 ของตัว Wildtrak นะครับผมที่มีตัว Blind Spot เตือนกันชนด้านท้ายนะครับผม แต่พอทำออกมาเนี่ยครับพอมาใส่ในรุ่นนี้มันก็ดูสวยงามดูมีราคามากขึ้นนะครับ จากดูเป็นรถ XLS ในราคา 700,000 เนี่ยครับก็จะดูเป็นรถราคาที่แบบดูสูงขึ้นนะครับผมแต่เจ้าตัว XLS เนี่ยครับดีนะครับ ผมว่ามันตอบโจทย์กับลูกค้าที่แบบกำลังต้องการหารถใช้งานนะครับผม จะเป็นวิ่งงานก็ดี หรือว่าจะเอาไว้ขับเข้าสวนก็ดีนะครับ เพราะว่ารถเขาเนี่ยบรรทุกได้ดีนะครับ ด้วยราคา ประมาณเนี้ยราคา 700,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วแต่งแบบนี้ได้อะผมว่าไม่ต้องไปรองานอะไรหรอกมาหาผมได้ที่ Ford RMA พระราม 5 ดีกว่าครับ ทักเข้ามาเลยครับ 0954494533 ผมจัดโปรโมชั่นแบบนี้ให้ครับ 799,000 บาท พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใน EP หน้านะครับ EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ไว้ EP หน้าเจอกันสวัสดีครับ